ปุญญัญเยปุริโสกยิรา กยิราเทนังปุนัปปุนัง ตัมหิชันทังกยิราทะ สุโขปุญญสะอุจโย เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมามานั่งดูนกบินท้องบนบนท้องฟ้า บินตามกันไปนู่นตัวเล็กตัวใหญ่ นกเยอะนะ นู่นกำลังบินไปนู่น ท้องฟ้ามีแต่นก ก็ยังดีที่ท้องฟ้ามีนกนะ แต่ถ้าในน้ำไม่มีปลาก็ไม่ดี ในน้ำก็ต้องมีปลาในนาก็ต้องมีข้าว ในดินก็ต้องมีปลาไหลเนาะ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ แผ่นดินธรรมคือมีธรรมะ แผ่นดินทองก็คือ แผ่นดินที่ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็ได้ประโยชน์ จากแผ่นดินทองนั้นนะ ดังนั้นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ถึงบอกว่าอาตมามานั่งดูนกบินออกจากรวงจากรัง นั่งอยู่นี่มองไปก็เห็นแต่ว่า ญาติโยมก็คงไม่เห็นด้วยเพราะว่ากล้องมัน ไม่ได้แผนไป เสียงสัตว์ คือนกนี่แหละเป็น เป็นพระเอกเป็นนางเอกยามเช้า ก็นกเยอะจริงๆนะ สมว่าเป็น เขตอภัยทานนาบุญ เอาล่ะวันนี้อาตมานั่งอยู่ที่เขตอภัยทานภูผานาบุญ บ้านโพนทัน บ้านน้ำเกลี้ยง ตำบลโพนทันอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ก็เป็นสถานที่ ที่เรียกว่าเขตอภัยทาน อาตมาก็มาพักอยู่ที่นี่ แล้วอาตมาวันนี้ก็ขึ้นต้นด้วยภาษาบาลีอีกแล้ว เป็นภาษาที่โยมแม่ โยมแม่ชอบนะ ชอบภาษาบาลี และก็ดีใจที่ลูก คืออาตมาได้ไปเรียนภาษาบาลีตั้งแต่เป็นสามเณร เรียนหนังสือตั้งแต่เป็นสามเณร เรียนบาลี และเป็นปริญญาธรรมตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะ เรียกว่าตั้งแต่เป็นเณรน้อย ก็เป็นมหาปริญญา เรียกว่าสามเณร แล้วก็มีปอปาจุดเรียกว่าปริญญา ก็เป็นความภูมิใจของ ของโยมแม่ ทั้งสองท่านเลยทั้งแม่บุตรธงชัยทั้งแม่ศรีประไพของคำนวณการ ทั้งแม่ผู้ให้เกิด ทั้งแม่ผู้เลี้ยงดู ทั้งให้เกิดทั้งเลี้ยงดูทั้งคู่นั่นแหละ ทั้งให้เกิด ในโลกเกิดในท้อง ได้เกิดในศีลในธรรม ก็ล้วนแต่ ผู้มีพระคุณเท่านั้นแหละสนับสนุน เอาล่ะวันนี้อาตมาขึ้นต้นด้วยบาลีที่โยม โยมแม่ชอบ ปุญญัญเจ ปุริโสกยิรา กยิราเทนังปุณปุนัง ตัมหังฉันดังกยิราทะ สุโขปุญญสะอุจโย ภาษาเพราะๆภาษาบาลี พูดถึงการทำบุญ ทำกุศล ปุญญัญเจปุริโสกยิรานี่แปลความว่า เกิดมาเป็นคน ต้องทำบุญ เกิดมาเป็นคนต้องทำบุญ ปุญญัญเจปุริโสกยิราเนี่ย เกิดมาเป็นคนต้องทำบุญต้องรู้จักทำบุญ ทานมัยบุญสำเร็จด้วยทาน ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา อันนี้คือ ต้องทำบุญ สามประการนี้ให้สำเร็จกยิราเถนังปุณปุนัง เกิดเป็นคนต้องทำบุญแล้ว เท่านั้นยังไม่พอต้องทำบุญนั้นบ่อยๆ ทานก็ต้องทำบ่อยๆให้สำเร็จ ศีลก็ต้องรักษาบ่อยๆให้สำเร็จ ภาวนาก็ต้องเจริญบ่อยๆไม่ใช่ทำเสียแต่วันเดียวแล้วก็ทิ้งไป หรือคราวเดียวหรือปีเดียว หากว่าเกิดมาแล้วต้องทำบุญทำทานเจริญภาวนารักษาศีลนี้ เอากันจนตายกันไปข้างหนึ่ง กิเลสก็ต้องละมันจนตาย บุญกุศลก็ต้องสร้างมันจนตายไปข้างหนึ่ง ตายไปแล้วยังไม่พอ ถ้ายังไม่พ้นกิเลสเกิดใหม่สู้ต่ออีก ให้เป็นพลวะปัจจัยในกมลสันดานเรื่องบุญเรื่องกุศล ตามหิฉันดังกยิราธะ เกิดเป็นคนต้องทำบุญต้องทำบ่อยๆแล้วยังไม่พอ ต้องมีฉันทะมีความพอใจในบุญนั้นอีกด้วย คือเกิดเป็นคนแล้วต้องทำบุญ คำว่าทำบุญไม่พอ สอง ต้องทำบ่อยๆ สาม ต้องทำบุญนั้นด้วยความพอใจ เรียกว่าฉันทะความพอใจ ต้องบากบั่นมุ่งมานะในบุญนั้น ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีลหรือภาวนา ก็คือการละราคะโทสะโมหะ การพูดสิ่งที่เป็นธรรมเป็นความจริง อันนี้เป็นสำคัญว่าเราต้อง ต้องทำบุญเกิดแล้วต้องทำบุญ ต้องทำบ่อยๆ ต้องทำความพอใจในบุญนั้นเสียด้วย ให้เกิดพลังบุญพลังกุศลขึ้น อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังความสามารถ เต็มขีด อันนี้เป็นบุญเป็นผลาอานิสงส์ที่เราจะต้องทำ และพระพุทธองค์สรุปว่า สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญเป็นความสุข ท่านเทียบเหมือนกับผึ้ง กว่าจะเป็นโรงเป็นรังเป็นน้ำหวานนี่มาเอาลิ้นไปแตะมาทีละนิดทีละนิด จากเกสรดอกไม้ เทียบเหมือนกับปลวก ค่อยๆใช้ลิ้นไปเลีย ดินเลียอะไรมา กลายเป็นจอมปลวกขึ้นมา ซึ่งใช้ความพยายามมากที่สุด ขยันเหมือนปลวกขยันเหมือนผึ้ง ตัวมันก็แค่นั้นแหละแต่รังผึ้งไปดูสิ ทั้งภาคเพียรทั้งพยายาม ใช้ปากน้อยๆของมันปีกเล็กๆของมัน ไปเอาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้มาเป็นรวงเป็นรังขึ้นมาได้ ปลวกมันก็เจ๋งแค่ไหน กว่าจะสร้างเป็นจอมปลวกขึ้นมายิ่งอยู่บนภูเขา มันเป็นจอมปลวกขึ้นมาเลยแหละ มันเอามาแต่ละทีละนิดทีละหน่อยเท่านั้นเอง นี่สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญเป็นความสุข อันนี้มีครั้งพุทธกาล บาลีนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตรัสไว้เพราะว่ามีเหตุ มีเหตุก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ก็มีอาชีพ เป็นชาวบ้านชาวบ้านทำไร่ทำนานี่แหละอยู่ที่อินเดียโน่น ทีนี้พระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะ ท่านจะออกรับ บิณฑบาต ก็เล็งญาณดูเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง พอมีอุปนิสัย ท่านก็เลยไปบิณฑบาต ท่านออกไป เธอก็มองเห็นเธอเกิดความเลื่อมใส ศรัทธาพระมหากัสสปะ ก็ได้ตักบาตรทำบุญ พอตักบาตรทำบุญพระมหากัสสปะท่านก็ผ่านไป พระมหากัสสปะท่านรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ ถึงอายุไขถึงเวลากรรมมันตามทันแล้วจะต้องตายท่านก็เลยไปโปรดเสียก่อน พอเธอตักบาตรเสร็จแล้วท่านเดินผ่านไป สักพักหนึ่ง เธอจะเดินกลับ งูมันก็ออกมาจากรู มันก็ฉกเธอที่ขา เธอได้รับพิษงูทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตาย ตายก็ไปเกิดบนสวงสวรรค์เห็นไหมความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตายได้ดิบได้ดีนี่มันมีนะ <laughs> ไม่ใช่ตายแล้วตายเลยตายทิ้งตายขว้าง ตายนี่มันเกียรติยศอย่างหนึ่งตายได้ดิบได้ดี อย่างพระอรหันต์นี้เรียกว่าตายแล้วไปสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ปรินิพพานสู่อนุปาทิเสสนิพพาน คือตายแล้วได้ดิบได้ดีว่างั้นเถอะ ผู้หญิงคนนี้ก็ตายแล้วได้ดิบได้ดี ตายแล้วไปเกิดบนสวงสวรรค์ มีบริวาร มีวิมาน ก็เลยไปนึกถึงบุญของตนว่าตนทำบุญอะไรไว้ ก็ไปเห็นว่าตนได้ตักบาตรพระมหากัสสปะ ได้ทำบุญทำทานได้เป็นอุปถายิกาอุปถากสั้นๆได้ตักบาตรทำบุญได้เลื่อมใส อานิสงส์นั้นล่ะได้ไปเกิดบนสวรรค์ นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงยกเหตุการณ์นี้มาเทศ ให้ผู้คนได้ได้ฟัง ธรรมเทศนาข้อนี้แหละกยิปุญญันเจ ปุริโสกยิรากยิราเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันดังกยิราทะสุโขปุญญสะอุชโย เกิดมาเป็นคน ต้องทำบุญ เกิดมาเป็นคนต้องทำบุญนั้นบ่อยๆและต้องทำความพอใจในบุญนั้นให้มาก เพราะการสั่งสมบุญ เป็นความสุข บุญสำเร็จ สามประการคือทานามัย บุญสำเร็จด้วยทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ทานก็ทำบุญทำทาน บ้านเราเมืองเรานี่ดีมีตักบาตรทุกเช้า เรียกว่าตักบาตร มีวัดให้ไปรักษาศีล มีวัดให้ไปเจริญภาวนา ทำทานก็หลายอย่างเลย ที่เราสามารถพึงทำได้มากอย่างหลายประการ ศีลนี่ไปรักษาได้ ถ้าไม่ไปวัดก็อยู่ที่บ้านก็ถือศีลห้า ก็ไม่ต้องไปไหน หรืออยู่ถือศีลแปดอยู่ที่บ้านก็ได้ที่วัดก็ได้ แต่ศีลสิบนี่ต้องบวชเป็นสมณเณร ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดต้องบวชเป็นพระอย่างนี้เป็นต้น ส่วนภาวนา กายภาวนาคือ คืออบรมกายของเรา จิตภาวนาอบรมจิต ปัญญาภาวนาอบรมปัญญา เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการภาวนา ไม่ว่าจะการคิด ก็คิดทางให้เป็นบุญเป็นกุศลเรียกว่าใช้ปัญญา ไม่ว่าจะเป็นการฟัง สุดสูสังละพเตปัญญังอัปปมัตโตวิจักขโน ปฏิรูปการีทุรวา อุทาตาวินทเตทนัง คือฟังให้เกิดปัญญาในปัญญาภาวนานี่ ถึงจะฟังเทศนั่งสมาธิ โดยเฉพาะฟังเทศครูบาอาจารย์ อาตมานี่ชอบที่สุด ไปอยู่วัดป่าบ้านตาดฟังองค์หลวงตาเทศ นั่งสมาธิพระ เจ็ดสิบแปดสิบเงียบ อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ฟัง สนทนาธรรมกับครูบาอาจารย์ อาตมาสนทนาธรรมกับ ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายองค์ ทำประวัติครูบาอาจารย์หลายต่อหลายองค์ มาจากการฟังทั้งนั้น สุสุสังละพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา อมัปอัปปมัตโตวิจักขโนผู้ไม่ประมาทย่อมได้วิจารณญาณ วิจารณญาณ คือรู้จักใคร่ครวญนิสัมมกรณังไสโย ก่อนพูดก่อนทำก่อนคิดใคร่ครวญก่อนไม่ใช่ทำไปแล้วก็มาคิดทีหลัง มันจะนั่งเจ้านั่งเศร้า อันนี้เป็นหน้าบุญหน้ากุศลที่จะเกิดกับเรา อัปปมัตโตวิจักขโนปฏิรูปการีทุโรวา การที่ทำอะไรให้เหมาะเจาะเหมาะสม แล้วก็ไม่ทอดทิ้งธุระในสิ่งที่ทำ ย่อมเป็นการดียิ่งนัก คนหมั่นขยันย่อมหาเงินหาทรัพย์ได้ และย่อมหาความดีได้ ได้ตลอดเลย เพราะว่าเป็นคนหมั่นขยันทรัพย์ก็ต้องหาได้ความดีก็ต้องหาดีหาได้เช่นเดียวกัน อันนี้เรียกว่าปัญญาภาวนา เพราะว่าการอบรมทางด้านปัญญา ก็มาจากจากจิตตภาวนาแล้วก็ก้าวขึ้นสู่ปัญญาภาวนา อันนี้แหละสุโขปุญญาสะอุจโยสั่งสมเท่าไหร่ก็เป็นความสุขเท่านั้นเท่านั้น นี่พระพุทธองค์จึงตรัสภาษิตนี้ไว้ เป็นหลักธรรมหลักปฏิบัติ ที่เราจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เป็นเหตุเป็นผลเป็นผลาอานิสงส์ ให้เกิดขึ้นกับจิตกับใจของเรายิ่งนักขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพิ่ม บุญญาบารมีปุญญาภิสมภาร ให้กับตัวเราจิตเราใจเราได้ยิ่งขึ้นไปอีก นี่เรียกว่ากายภาวนาอบรมกาย เรียกว่ากายกรรม เรียกว่ากายสุจริต ไม่ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ไม่ลักทรัพย์ลักขโมยไม่ประพฤติผิดอสัทธรรม วจีสุจริตก็คือไม่พูดมุสาวาทส่อเสียดหยาบเพ้อเจ้อ เรียกว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ไม่เพ่งโทษไม่โลภอยากได้ของของใคร ทำจิตใจให้มันตรง เป็นกรรมธรรมันจเรสุจริตัง การประพฤติธรรมให้สุจริต นะต้องประพฤติธรรมให้สุจริต การประพฤติธรรมให้สุจริตก็ต้องอบรมกาย จากนั้นก็สู่อบรมจิตใจของเรา เรียกว่าจิตภาวนานี่เป็นเอก ความคิดความปรุงอันใด ที่มันไม่ดีก็สลัดสละออกไป ให้เหลือแต่ตัวปรุงดีๆตัวคิดดีๆความฟุ้งซ่านตัดออกไปรำคาญตัดออกไป ความยุ่งเหยิงวุ่นวายตัดออกไป ให้เหลือแต่ความดี ที่จะน้อมนำมาสู่กายวาจาใจของเรา ให้เกิดสิริมงคลแก่กายวาจาใจของเรา ให้เกิดความดีงามแก่จิตใจของเรา นี่เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นปัญญาภาวนาปัญญา ปัญญานี้สำคัญ เรียกว่าชีวิตนี้ต้องดำเนินไปด้วยปัญญาจึงจะเป็นชีวิตที่ประเสริฐ เพราะปัญญาเป็นตัวซักฟอก ให้จิตใจของเราขาวสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมา แต่ว่าปัญญานี้เป็นปัญญาในทางธรรม คิดอ่านไตรตรองอะไรก็ตรงกับหลักอรรถหลักธรรม แต่ว่าถ้าไม่ตรงกับธรรมนี้ก็ใช้ไม่ได้ต้องตรงกับธรรมเท่านั้นสเจอัตเถจะธัมเมจะ ความจริงต้องเกิดจากอรรถจากธรรม แต่อรรถธรรมนี้ก็เกิดจากจิตใจของเราที่ฝึกที่ปฏิบัติ เรียกว่าประพฤติปฏิบัติ ธรรมนั่นแหละ นี่จึงสำคัญญาติโยมทั้งหลาย วันนี้จึงนำภาษิต ที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ โดยยกเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งตักบาตรพระมหากัสสปะ ทำบุญตักบาตรเสร็จ ก็ถูกงูกัดตาย แต่แล้วได้ดิบได้ดีคือไปเกิดบนสวงสวรรค์มีวิมาน ไปเกิดบนสถานที่ดีตายได้ดิบได้ดีก็มี ไม่ใช่ตายทิ้งตายขว้างตายเน่าตายเหม็น แต่แล้วไปตกนรกหมกไหมอันนั้นน่ะแย่ แล้วก็ไปสู่ทุคติวินิบาตสัตว์นรก อันนั้นเป็นสถานที่ไปแล้วโศกเศร้าเหงาหงอยเป็นทุกข์เดือดร้อน ทุกข์แล้วทุกข์อีกถ้าเป็นแบบนั้น แต่ถ้าตายแล้วได้ไม่ดีก็คือตายแล้วมีพลังบุญ พลังกุศลคอยหนุนนำ อันนี้ตายแล้วได้ดิบได้ดีได้ความดีเพิ่มขึ้น ได้บุญกุศลอะไรเพิ่มขึ้น แต่แล้วได้ดิบได้ดีก็มี ฉะนั้นความตายก็ไม่น่ากลัว ถ้าตายแล้วไม่ไปตกนรกไม่ไปทุคติวินิบาต แต่ถ้าตายแล้วตกนรกไปทุคติวินิบาตไปเป็นสัตว์นรก อันนี้น่ากลัวยิ่งนัก อันนี้ตายแล้วไม่ได้ดิบได้ดี เพราะไม่มีบุญเป็นเครื่องรองรับ มีสถานที่ที่เป็นที่ตกต่ำเป็นอบาย ตกไปสู่อบายคือในที่ต่ำที่ชั่วที่ทุกข์เดือดร้อน แต่คนเรามันก็ต้องตายกันทั้งนั้น อยู่แต่ว่าจะตายดีหรือตายชั่ว ตายไปกับบุญกุศลนี่แหละบันเทิงในสวรรค์ ถ้าตายไปใน บาปอกุศลก็เศร้าหมอง เพราะจิตใจเศร้าหมองทุกขติ วินิบาตสัตว์นรกก็หวังได้ ถ้าใจผ่องใสบริสุทธิ์เบิกบาน สุคติโลกสวรรค์ พรหมโลก และต่อไปถึงพระนิพพานเมื่อปฏิบัติเพิ่มไปอีก ก็เป็นอันหวังได้เช่นเดียวกัน ตกลงความหวังของคนหวังได้ หวังได้ดิบได้ดีก็ได้ หวังให้ตกให้ต่ำก็ได้ นี่แหละวันนี้ยกภาษิตนี้ขึ้นมา ในขณะที่อาตมามาพำนักอยู่ที่นาบุญ ตั้งแต่วันที่ ที่สิบกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จนมาถึงวันนี้ และจะมีงานบุญกุศล ที่นาบุญในวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กรกฎาคมนี้ สิบห้า ตอนเย็น มีเจริญพุทธมนต์ สิบหก ตอนเช้ามีตักบาตรทำบุญ มีพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มาร่วมกัน ตามสมควร นี่คือปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุณปุนัง ตัมหัง ฉันดังกยิราทะ สุโขปุญญัสสะอุจโย ท่านทั้งหลาย เกิดมาแล้วต้องทำบุญ เกิดมาเป็นคนต้องทำบุญจำไว้นะ ทำบุญแล้วก็อย่าทำแล้วหยุด ต้องทำบุญนั้นบ่อยๆทำบุญนั้นเรื่อยๆเช้าสายบ่ายเย็นให้มีบุญมีกุศลติดตัวตลอดเวลา แล้วทุกครั้งที่เราทำบุญ เราก็ต้องมีฉันทะมีความพอใจในบุญนั้น เรียกว่าฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อันเป็นทางแห่งความสำเร็จแห่งบุญ สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญ ทำให้เกิดความสุข ก็โปรดจดจำภาษิตนี้เอาไว้ในหัวใจของทุกๆท่าน เอาไว้ในมโนสำนึก เพราะเราเกิดมาแล้วต้องตาย ตายดิบตายดีก็มีคือตายไปได้ดีสูงกว่าเดิม ตายตกตายต่ำ ตายลำบากลำบนก็มี การแล้วต้องเกิดใหม่เกิดใหม่ยิ่งดีกว่าเดิมอีกก็มี เกิดใหม่และแย่กว่าเดิมอีกก็มี เราเลือกได้ที่จะเกิดตรงไหนไปตรงไหน กับการที่เราได้สั่งสมบุญบารมีสรรสร้างคุณงามความดี ทำให้มันถูกต้องเรียกว่าสัมมาปฏิบัติ นี่แหละอาตมา นำมาพูดธรรมะ ให้ทุกท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน จะได้รับอาจรับธรรม รับผลาอานิสงส์แห่งบุญกุศลและคุณงามความดีนั้น ให้เป็นที่ประจักษ์แก่กายวาจาใจของเรา เพิ่มผลแห่งบุญบารมีบุญญาราศีแก่เรา ให้เกิดบุญกุศลกับเรายิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นสาระเป็นประโยชน์ จะได้ยึดเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วจะได้ละทิ้งสิ่งที่เป็นโทษนั้นเสีย เมื่อทำอย่างนี้มลทินความเศร้าหมองในใจของเราก็ไม่มี มีแต่ความเบิกบานในภพทั้งสอง คือทั้งในภพนี้ ทั้งในภพหน้า เพราะเราทำประโยชน์ไว้ทำดีไว้ครบบริบูรณ์ ถ้วนถี่ดีงาม นี่แหละญาติโยมทั้งหลายวันนี้นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นธรรมะ จากภูผานาบุญ บ้านพลทานบ้านน้ำเกลี้ยง ตำบลพลทานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อาตมาพระมหาธีนาถ นำบรรดาศิษย์ทั้งหลาย มาสรรสร้างเอาไว้เป็นเขตอภัยทาน ให้นกบีบินบนท้องฟ้า ให้กามีที่ร้อง ให้สัตว์ในน้ำได้อยู่แหวกว่ายอย่างร่มเย็นไม่มีใครเบียดเบียน เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แผ่นดินธรรมคือทุกคนมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรม มีปฏิบัติธรรม แผ่นดินทองคือปลูกอะไรก็เป็นประโยชน์ ปลูกก็ปลูกต้นไม้ ให้เป็นประโยชน์แก่นกแก่สัตว์แก่ร่มแก่เงาแก่โลก ให้มันกรีนกรีนสีเขียวเขียว เบาตาเบาใจมีนกแหวกว่ายบินกลับไปกลับมาเหมือนอาตมามองเห็นอยู่นี่ ท้องฟ้าที่มีนก ช่างเป็นท้องฟ้าที่น่าดูและประเสริฐเสียนี่ก็ไร ฉะนั้น ดิน ให้น้ำแก่ฟ้าฟ้าให้น้ำแก่ดิน และน้ำจากดินนี้ก็ไหลลงสู่ทะเลและน้ำทะเลก็ทำให้เกิด เป็นฝนเป็นฟ้าขึ้นมา เป็นเป็นอัญญมัญญังอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นฝ่าย บุญฝ่ายกุศลฝ่ายความดีเกื้อกูลกันขึ้นมานี่แหละวันนี้นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นสาระในวันนี้ ให้ท่านทั้งหลายได้คติธรรมในวันนี้ พระอาจารย์มาพาสรรสร้างคุณงามความดี จะพามาสู้ร้อนก็มามาสู้ร้อนด้วยกัน มาสร้างบารมีสรรสร้างคุณงามความดีด้วยกันก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโร พร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร